สวัสดีค่ะ วันนี้ MINTNY WORLD จะพามากินหม่าล่าร้านดัง ย่านรัชดานะคะ เดี๋ยวจะเป็นร้านไหน เราตามไปดูกันไปตามไปเร็วกินหม่าล่ากัน นี่เราได้ถ้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกกินว่าเราจะกินอะไรดี มีหมู มีไส้อ่อน มีเนื้อนะคะ มีหมูนมด้วย เรากินอะไรดีอ่ะ เราอยากกินอะไรนี้ มีหมูสามชั้นด้วยนะอ่ะหมูสามชั้นด้วย แฮม เอาไส้อ่อนด้วยไหม มีไส้กรอกด้วย มีปัวด้วย มีปูอลาสก้า นี่ไข่ปลาหมึก น่ากิน อันนี้คืออะไรอ่ะ ปลาม้วนไข่เค็ม ใช่ไหมเนี่ย เหมือนแฮมมากกว่านะ มีเนื้อด้วยนะ เอาเนื้อไหม เบคอน อันนี้เป็นไข่ข้างใน รุ่งจ้า อ่ะ ได้แล้ว กี่ไม้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าไม้ นี่นะ ห้าไม้เราเลือกของแล้วเราก็ไปจ่ายเงินได้ ทานนี้ค่ะ กลางๆ ค่ะ มาแล้วจ้า หม่าล่าจ้า วันนี้เรามากินที่หม่าล่าสะโบมั้ยนะคะรัชดาสามหกนะ สิบห้าไม้เบาๆ น่ากินไหม ให้ดูอีกที วันนี้เราเอาเป็นความเผ็ดแบบปานกลางนะคะ ไม่เอาเผ็ดมาก เพราะว่าเรายังยังไม่ไม่ได้กินบ่อย เรากลัวจะน้ำตาไหลนะคะ แล้วตอนนี้เราก็สั่งน้ำเปล่าเย็นๆมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อมาชิม วันนี้มิ้นสั่งมีอันนี้เป็นกุ้งนะ กุ้ง ผักก็จะมีเป็นพวกเห็ดนะคะ เห็ดออรินจิบรอกโคลีแล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็เป็นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ จะเน้นเป็นพวกอันนี้มากกว่าเป็นพวกเบคอนพันเห็ด เบคอนพันไข่ เบคอนพันไส้กรอก แล้วก็ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ราคาก็เริ่มที่ สิบ บาทขึ้นไปจนถึง ยี่สิบเก้า บาทประมาณนี้นะราคา ก็พวกผักก็จะประมาณ สิบ บาท เนื้อสัตว์ก็คือไต่ระดับระดับขึ้น แต่แพงสุดก็ที่มิ้นสั่งมาแพงสุดมันอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท ไม่แพงมากนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะ ว่ามันจะอร่อยไหม ช่วงนี้เห็นคนมากินเยอะมากเลยอะหม่าล่าหม่าล่า เราก็ไปอ่านมานะว่าหม่าล่ามันแปลว่าอะไร หม่าค่ะ แปลว่าชา ส่วนล่าแปลว่าเผ็ดนะคะ ก็รวมกันก็คือเหมือนแบบเป็นอาการแบบกินแล้วมันจะแบบเป็นเผ็ดชาที่ลิ้นอะไรประมาณนี้เนาะ เป็นพริกนะคะ ของประเทศจีน น้ำลายไหล พูดไปน้ำลายไหลไป ชิม อืม เฮ้ย แอบชาที่ลิ้นด้วย อืม แต่ด้วยที่เราแบบว่าไม่ได้เอาเผ็ดมากเนาะ มันก็ปานกลาง แต่คือแบบกินแล้วมันมี มีความรู้สึกเหมือนแบบ เออ ชาๆที่ลิ้นแป๊บๆอะ แล้วก็มีความเผ็ดๆนิดๆอะไรประมาณเนี้ย มันไม่เหมือนพริกบ้านเราเนาะ มันจะเป็นเหมือนแบบว่า เหมือนพริกไทยประมาณนั้น เหมือนพริกไทยบวกอาริ อาริกาโน่ อร่อยดี อืม อืม หอมเครื่องเทศอะ ทำไมมันเป็นพริกแต่มันเหมือนคือกลิ่นเครื่องเทศอะ อร่อยอะ กุ้ง อืม แซ่บอีหลีเด้อ อ่าไม่ใช่ส้มตำ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นปลาหมึก เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มันชาที่ลิ้นน่ะ มันชาที่ลิ้นแล้วอ่ะ <laughs> อาย อันนี้เป็นปลาหมึกนะ ไข่ปลาหมึก อืม อร่อย เขาย่างปลาหมึกแห้งมากเลย หมูน้ำสด มันชาที่ลิ้นแล้ว มันชาที่ลิ้นแล้ว มันเผ็ดแล้ว <laughs> เราจะกินหมดไหมอะ เราสั่งมาตั้งสิบห้าไม้ อืม อืม มันเหมือนหมูปิ้งนะ หมูน้ำตกแบบนี้หวานหวาน แต่ว่าทาซอสแล้วมัน อืม ตอนนี้น้ำตาเริ่มมานิดๆแล้วนะจ๊ะ <laughs> ถ้ากินหมดเนี่ย เราน่าจะร้องไห้เหมือนกัน อันนี้เป็นหมูสามชั้น หมูสามชั้นเขาแบบ เป็นสามชั้นเล็กๆอะที่เอามาแบบมาซอยต่อๆกันเป็นเป็นไม้หนึ่งอะค่ะ อ้าปากไม่ลง <laughs> กินหมูสามชั้นกัน อืม อืมเฮ้ยอร่อยเนาะ อร่อยดี อร่อยทุกอย่างเลยอะ อันนี้เป็นเบคอนพันไข่นกกระทา มันจะเป็นเผ็ดแบบไม่เหมือนส้มตำบ้านเราอะมันจะเป็นเผ็ดแบบชาๆที่ลิ้น อาการชาๆที่ลิ้นมันจะเหมือนเราเวลากินของร้อนอะแล้วมันโดนลิ้นอะแล้วมันจะชาๆแบบนั้นอะแต่เราก็กินต่อจ้ะอร่อยจ้ะอืมอ่ะเผ็ด เผ็ดมาก เนี่ย กินแล้วเผ็ดช้าที่ลิ้นแล้วก็เผ็ดมากเหมือนกัน ใครที่อยากมาลิ้มลองอะไรที่มันเผ็ดๆนะคะ แบบเผ็ดแบบโอ๊ยน้ำหูน้ำตาไหลพ่นไฟปากร้อนท้องร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ มาได้นะคะหม่าล่าสะโบมั้ยเนาะก็สามารถเดินทางได้นะคะ เข้ามาทางรัชดาสามสิบสองก็ได้ ก็อยู่ติดร้านสะดวกซื้อแล้วก็ติดอยู่ติดถนนเลยนะคะ ร้านเปิดอะค่ะตั้งแต่สี่โมงครึ่งยันถึงห้าทุ่มนะคะ ก็มานั่งกินมานั่ง drink เมาส์มอยอะไรกับเพื่อนได้เนาะแล้วก็มาทดสอบความเผ็ดกันนะสำหรับมิ้นท์ปานกลางก็ถือว่าเผ็ดแล้ว ถ้าใครแบบชอบแบบเผ็ดสุดๆเผ็ดสุดขีดกินแล้วแบบเฮ้ยสดชื่นมากพ่นไฟเลยอ่ะก็เลือกเป็นเผ็ดสุดๆละกันเนาะที่นี่อร่อยนะคะ confirm แล้วก็ใครที่อยากเดินทางมากินอะไรดึกๆอะค่ะ ก็สามารถมาได้นะ ร้านเปิดถึงห้าทุ่มมีอะไรให้กินเล่นนะคะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงได้เนาะฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด subscribe ให้ MINTNY WORLD ด้วยนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาไปกินอะไรอร่อยๆในคลิปถัดไปนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ด้วยหม่าล่าสะโบมั้ยนะคะ ปิดคลิปก่อนนะ ไปละ บ๊ายบาย